Hi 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 ทุกคนสวัสดีค่ะกลับมาพบกับปาร้าน Fat Fulfill อีกแล้วนะคะ ร้าน Fat Fulfill เสื้อผ้าไซส์ใหญ่สำหรับผู้หญิงไซส์ใหญ่อย่างเรา วันนี้นะคะปาก็เหมือนเอาเป็นว่ามีช่วงใหม่มานำเสนอดีกว่านะคะ ช่วงนี้เรียกว่า FATYI หรือ เอฟ วาย ไอ จริงๆแล้วเนอะคำคำย่อก็อาจจะมาอย่างนี้กิมมิกเล็กน้อย และทีนี้คือวันนี้ที่มาช่วงอยากเป็นช่วง talk กับพี่ๆอยากคุยอะเนาะก็คือเป็นเรื่องของเสื้อ fat knit ที่ปาใส่อยู่อันนี้นะคะ เสื้อผ้าฟาดแว ผ้าทอ fat knit จ้ะผ้าทอ fat knit คือเป็นเสื้อที่แบบ เหมือนพี่ๆหลายคนอาจจะยังไม่เปิดใจดีกว่าในการที่จะใส่มันนะคะ แล้วปลาเนี่ยจริงๆ คือตอนแรกเนี่ยเป็นคนที่ชอบเสื้อยืดอยู่แล้ว เคยทำเสื้อยืดถ้าพี่ๆแบบหลายคนเมื่อ สิบถึงสิบห้า ปี ยี่สิบ ปีที่แล้วเนี่ยได้ซื้อเสื้อผ้าที่ร้านไปจะต้องมีทุกบ้านคอวีนะคะ เป็นผ้า cotton เนื้อสกรีน แต่ตอนนี้บอไม่ได้ผลิตแล้ว เพราะว่าผ้ายืดเนี่ยค่อนข้างแพงดีกว่าอย่างนี้ปาก็เลยแบบเฮ้ยหาอะไรที่เป็นทดแทนได้บ้างที่เหมือนแบบอยากจะใส่มันอะไรเงี้ยก็เลยไปเจอ fat knit แบบผ้าทอ fat knit ก็คือมันมีความยืดหยุ่นมากพี่ๆมันยืดหยุ่นจนที่เหมือนแบบเฮ้ยใส่สบายแต่ว่าความเปิดใจของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะไอ้เรื่องของ fat knit ผ้าทอเนี่ยมันจะมีแบบพอพูดถึงคำนี้ปุ๊บทุกคนจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันต้องหนาแน่เลยมันต้องใส่ไม่สบายแน่เลย แต่พี่เชื่อป่ะว่าแบบเดี๋ยวนี้เทคโนโลยีมันไปไกลแล้วทำให้ผ้าทอพวกเนี้ยมันมีทั้งหนาทั้งบาง มันใส่ได้ในหลายโอกาส เช่นแบบหน้าร้อนเนี่ยมันจะมีการทอแบบบาง หน้าหนาวมันจะมีการทอแบบหนา มันขึ้นอยู่กับเนื้อผ้าหลาย ๆ อย่างนะคะ และที่สำคัญคือพี่ๆจะเห็นว่าปลาเนี่ยใส่ทุกทุก match เลยดีกว่ากับกางเกงของที่ร้าน เพราะปารู้สึกว่าพอการ matching เนี่ยท่อนบนที่เป็น fat knit ผ้าทออันนี้ใช่ไหมคะ มันทำให้ปารู้สึกว่าเหมือนผอมดีกว่า แล้วก็ใส่แล้วมันค่อนข้างแบบรัดรูปนิดนึงแบบเหมือนแบบเข้าทรงอ่ะเข้าทรงกับตัวเรานิดนึงอะไรอย่างงี้ใช่ไหมปาก็เลยรู้สึกว่าพอมันใส่กางเกงที่ร้านอ่ะ pattern กางเกงที่ร้านมันจะมีทั้งกางเกงทำงานและกางเกงเที่ยวอย่างเงี้ยอย่างขาบานๆใหญ่ๆใส่กับเสื้อ fat knit ตัวเล็กๆอ่ะปาเลยรู้สึกว่าแบบมันใส่แล้วพอมันกระชับท่อนบนอ่ะท่อนบนดูเล็กท่อนล่างดูใหญ่อย่างเงี้ยมันใส่ออกมาแล้วเฮ้ยมันมีการแบบเหมือนสัดส่วนที่ดูดีอะไรอย่างเงี้ยใส่ไปทั้งเที่ยวทั้งทำงานได้ก็คือแบบที่มาพูดคลิปเนี้ยอยากให้พี่ๆลองเปิดใจดูว่าเฮ้ยมันใส่ได้จริงๆแล้วใส่ออกมาสวยแล้วใส่ได้มาอีก mood นึงในการทำงานได้เลยนะ เพราะว่ามีพี่ๆหลายท่านเนี่ยเหมือนก็แบบที่เหมือนซื้อกางเกงอยู่แล้ว แล้วบางทีเขาเห็นปาใส่เสื้อไอ้ผ้าทอเนี่ยเขาถามว่าเอ้ามีขายไหมอะไรอย่างเงี้ยปาบอกเอ้ยมีมีอะไรเงี้ยแต่ว่าคือป่าไม่ได้โชว์ทางหน้าเพจหรืออะไรใช่ไหมแต่ว่าที่ร้านนะมีขายปาก็จะแบบอ่ะเดี๋ยวปาส่งสีให้อะไรเงี้ยพี่อยากได้สีอะไรลองแบบลองลองลองเลือกดูอะไรเงี้ยพี่เขาก็อ่ะสนใจแล้วก็ซื้อไปลองใส่ดูแล้วเขาก็รู้สึกว่าเออชอบนะพอพี่เขาพูดเหมือนแบบเฮ้ยเขาสามารถแบบใส่ปุ๊บมัน matching ได้ง่ายอะไรเงี้ยบางทีแบบตัวเดียวเสื้อ fat knit ตัวกางเกงตัวก็สามารถไปทำงานได้แล้ว บางคนก็บอกว่าเออพี่ไปใส่เป็นตัวในได้นะเป็นสูททับที่ป้าเคยแบบพูดในหลาย ๆ คลิปว่าแบบเฮ้ยมันสามารถว่าเสื้อแบบนี้ เพราะว่าเสื้อมันค่อนข้างพอดีตัวแบบเข้ารูปดีกว่า เพราะเข้ารูปไม่พอความเข้ารูปมันคือเข้ารูปยืดหยุ่นได้ตามไซส์ตัว นี่คือสิ่งที่แบบดีงามมากเลยนะแบบมันยืดหยุ่นได้อะไรอย่างเงี้ยอยากให้มันเล็กลงก็ทำได้พอซักเสร็จมันก็อาจจะแบบเออแฟบลงนิดนึงแต่พอใส่ปุ๊บมันก็จะมีความยืดหยุ่นแล้วแบบมันยืดได้มากอย่างอาตัวนี้เลยดีกว่าที่พอใส่เนี่ยมันเป็นลายริ้วแล้วมันเป็นผ้าทอใช่ไหมแล้วมันมี texture ในตัวเดี๋ยวเรื่อง texture หรืออะไรต่างๆเนี่ยค่อยมาคุยกันว่าเฮ้ยมันมีหลายรูปแบบนะอันนี้แค่แบบเมามอยเมามอยให้ฟังเนอะอันนี้ป้าทำมาสีอะของที่ร้านนะมันมีตั้งห้าสีด้วยกันแล้วป้ารู้สึกว่าเออสีมันน่ารักคือเป็นเป็นคนชอบก็เลยเลือกที่จะทำเลือกที่จะอยากใส่ก่อนนะแล้วถึงจะแบบเอ้ยทำผลิตให้พี่ๆใช่ป่ะอันเนี้ยนะมันก็จะเป็นลายริ้วนะคะก็คือสมมติว่าขอบคอน้ำเงินอันนี้สีกรมอะเนอะกรมเข้มแล้วก็เออ dip ด้วยสีขาวครีมอะไรเงี้ย off-white ดีกว่าขาวครีม off-white ฟิลนี้อยู่สีเดียวกันเลยทั้งหมดเนี้ยพอใส่ปุ๊บออกมาเออท่อนบนเป็นสีนี้เราก็ matching กับกางเกงสีน้ำเงินเอ้ยสวยพอเป็นแบบสีน้ำตาลปะ matching กางเกงน้ำตาลเออสวยพอตอนเนี้ยเอาจริงๆนะพอใส่หน้าร้านเนี่ย match เลยนะ match ดูปุ๊บลูกค้าง่ายมากพี่เดินมาอาชุดนี้ค่ะคือเหมือนเขาเหมือนป่าคิดให้พี่ๆแล้วแล้วก็คือเขาก็จบในตัวนะก็แบบเออซื้อนี้จบแต่ที่สำคัญมาบอกให้ว่าลูกค้าปาเนี่ยที่เหมือนซื้อที่ร้านนะสำหรับพวกผ้าทอพวกเนี้ย เป็นต่างชาติแล้วต่างชาติคือสิ่งแวดล้อมคล้ายบ้านเราก็คือพวกฟิลิปปินส์กับอินโดมาเลอะไรเงี้ยอากาศเนี้ยใกล้เคียงกันซึ่งพี่ฟิลิปปินส์เนี่ยอันดับหนึ่งเลยนะซื้อเสื้อพวกนี้เพราะเหมือนแบบเขาคงชอบด้วยความที่เป็น pattern ที่มีความยืดหยุ่นอย่างเงี้ยพี่ฟิลิปปินส์เนี่ยแทบจะเหมาจ้าบอกเลยแล้วจริงๆมันมีหลายรุ่นนะคะแต่ว่ารุ่นหลักๆเนี่ยก็จะมีแบบทยอยมาให้พี่ๆดูแล้วกันหรือว่าพี่ๆคนไหนฟังคลิปเสร็จแล้วเออสนใจอะยังไงแบบปาเอามาให้พี่ดูหน่อยได้ไหมว่ามีสีอะไรอะไรอะก็มาคุยกันอีกทีนึงก็ chit chat มาทาง inbox ได้ มีอะไรอีกล่ะก็แค่อยากนำเสนอว่าแบบเอ้ยมันมีแบบเสื้อผ้าประมาณนี้อยู่แล้วก็อยากให้แบบพี่ๆลองลองเปิดใจดูหรือว่าเฮ้ยอยากลองมาจับสัมผัสที่ร้านเนี่ยดีเลยนะปาอยากให้ทุกคนแบบเหมือนแวะมาคุยกันดีกว่าว่าเออมาจับดูคือพี่แบบด้วยความที่ผ้ามันนุ่มฟูอ่ะพี่นึกออกไหมมันแบบใส่แล้วเอ้ยจับแล้ว feel ดีอ่ะมันก็เออได้ความแบบเฮ้ยผ้าทอ feel ดีอะไรอย่างเงี้ยไม่เหมือนผ้า cotton แต่ความมันจะแบบมีนุ่มๆฟูๆหน่อยอะไรเงี้ยแล้วสัมผิวสัมผัสดูดีอันเนี้ยคือแบบ feel good มากบอกเลยแบบแหมเหมือนจะอวยเนอะแต่ไม่รู้จะแบบพูดยังไงแต่รู้สึกว่าเฮ้ยมันดีอ่ะก็เลยอยากแบบนำเสนอสิ่งดีๆให้พี่ๆไม่ได้ขายประกันนะจ๊ะ <laughs> โอเคถ้าอย่างนั้นเนี่ยคลิปนี้ก็เป็นการแค่นำเสนอให้พี่ๆดูว่าแบบการที่พี่จะ mix and match อยากแต่งตัวเป็นอย่างอื่นมีท่อนล่างแล้วท่อนบนที่เหมือนแบบพอดีตัวเป็นยังไงท่อนบนที่เป็นผ้าอื่นๆที่ไม่ใช่พวกไหมอิตาลีโพลีหรือว่าจะเป็น snow หรือต่างๆอะไรเงี้ยมันมีแผนกอื่นๆมีหมวดอื่นๆในการใส่อีกนะอยากให้พี่ๆแต่งตัวให้สนุกและอยากให้พี่ๆเหมือนแบบเฮ้ยนำเสนอมาแล้วแบบเออลองใช้ดูลองใส่ดูมันดีอะไรอย่างเงี้ยคือแบบมันก็เลยจะทำให้พี่เปลี่ยน mood หนึ่งในการแต่งตัว mood ในการไปทำงานที่สำคัญคือมันไม่ต้องรีดพี่เรื่องของเรื่องไอ้เสื้อพวกเนี้ยมันเป็นเหมือนแบบพี่ซักเสร็จใช่ไหมพี่ก็ตากเวลาตากก็คือเหมือนแบบ ตากให้เหมือนดูเรียบหน่อยอะเช่นแบบอาจจะแขวนอาจจะทิ้งถ่วงแต่ว่าอาจจะพาดไปหรืออะไรอย่างเงี้ยมันไม่ต้องมันไม่ต้องรีดเลยเพราะด้วยตัวเนื้อผ้ามันค่อนข้างคืนตัวไวแต่ถ้ารีดเนี่ยมันจะมีความฟูขึ้นมาอีกนิดนึงแบบมันก็เออ texture ดูดีอะไรเงี้ยคือไม่รู้จะพูดยังไงอ่ะอยากให้สัมผัสได้ด้วยตัวเองหรือว่าเฮ้ยอาจจะเปิดใจลองใช้ดูอะไรเงี้ยลองดูแล้วกันนะคะยังไงก็ฝากฝากไว้ด้วยละกันว่าถ้าสนใจผ้าแฟตนีดผ้าทอนะคะนึกถึงน้องปลานึกถึงร้าน Fat Fulfill แล้วกันนะจ๊ะขายของโอเคแล้วถ้าคลิปหน้ามีอะไรที่เหมือนแบบอยากนำเสนออยากเป็นเหมือนแบบการพูดคุยอยากนำเสนอว่าเออช่วงนี้มีอะไร in trend หรือช่วงนี้มีอะไรที่แบบน่าสนใจหรือมีความรู้อะไรที่แบบพอจะคุยกันได้อะไรอย่างเงี้ยพี่ chit chat มาแบบบอกปาก็ได้แบบเอออาจจะมาคุยกันเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยอะไรที่ปามีความรู้ที่พอจะให้ได้อะไรที่มีการนำเสนอได้ก็จะมานำเสนอนะคะยังไงฝากร้าน Fat Fulfill ไว้ด้วยนะคะอยู่ที่กรุงทองพลาซ่าหนึ่งห้องสามศูนย์แปดห้าชั้นสามนะคะหรือว่าพี่ๆจะแบบ chit chat มาทางเพจ Facebook ไอ จี TikTok ได้นะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายบ๊าย